สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
คิลิยัน เอ็มบัปเป้และเลียโนเล เมสซี่สองหน้าคนสำคัญของปารีสแซงต์แชร์แมง สอกเขาว่าจะไม่สามารถช่วยทีมลงสนามเตะเกมลีกเอิงฝรั่งเศสศุกร์นี้พบกับแชมป์เก่าลิวรวมถึงต้องลุ้นหนักอีกเด้งในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มที่จะพบกับแอร์เบเรซิกกลางสัปดาห์ด้วย ทั้งคู่พลาดซ้อมมื้อวันพฤหัสที่ผ่านมาโดยกรณีของเอ็มบัปเป้มีภาวะติดเชื้อในหูจมูกและลำคอทำให้ดาวซัลโวสูงสุดของทีม 14 ประตูจากทุกรายการพลาดเจอกับทีมตราหมาอย่างแน่นอนแล้ว ด้านเมสซี่สภาพร่างกายไม่สมบูรณ์จึงได้พักนั่นทำให้โอกาสเล่นที่ปาร์คเดอแปลงพรุ่งนี้น้อยมากแต่พอมีลุ้นนัดกลางสัปดาห์ฟุตบอลยุโรป อีกกลุ่มที่พลาดแน่ๆ2นัดจากนี้ก็คือเซอร์คิโอ รามอส มาโก วาราติ และเรอันโด เปเรเดส แม้รายแรกใกล้ฟิตพอจะซ้อมเต็มรูปแบบได้แล้วก็ตาม เอ็มบัปเป้อยู่ระหว่างพักอาการติดเชื้อและจะกลับมาฝึกซ้อมอีกครั้งในต้นสัปดาห์หน้าแถลงการจากแปแอชแชร์ สำหรับเซอร์คิโอ รามอสมีพัฒนาการตามโปรแกรมฟื้นฟูโดยมีสตาฟแพทย์คอยประกบกระบวนการทิศทางดีมากๆส่วนการร่วมซ้อมกับกลุ่มอยู่ในข่ายพิจารณาสัปดาห์หน้า และผลที่ตามมาจากเกมล่าสุดวารติเจ็บสะโพกซ้ายที่กล้ามเนื้อชั้นในคาดว่าจะไม่สามารถลงเล่นได้ 4 สัปดาห์ พร้อมกันนั้นมาริโซ โปเชติโนยังพูดถึงเมสซี่ในงานแถลงข่าวความพร้อมด้วยตัวเองว่า เมสซี่รู้สึกไม่ค่อยสบายตัวแล้วแยกซ้อมเดี่ยวเมื่อวันพฤหัสการตัดสินจะมีขึ้นวันพรุ่งนี้ว่าเขาควรมีส่วนร่วมในเกมพบกับริวหรือไม่ ตอนนี้ผ่านมา 11 แมตช์แปแชร์นำเป็นจ่าฝูงมี 28 แต้มโดยมีแต้มมากกว่ารองอันดับ 2 อยู่ 7 คะแนนส่วนตอนนี้ริวอยู่อันดับที่ 10 อังเดร เอเรรากองกลางของแปแชร์โดนสาวขายบริการขโมยโทรศัพท์มือถือและกระเป๋าเงินในระหว่างที่ขับรถและติดไฟแดง รายงานเผยว่าในระหว่างที่มิดฟิลด์วัย 32 หยุดรถที่สัญญาณไฟจราจรในขณะขับรถไปตามถนนโดยวางของมีค่าไว้ที่แผงคอนโซลหน้ารถซึ่งจากการรายงานของ 20 Minutes สาวขายบริการเข้ามาในรถพร้อมกับหยิบของมีค่าไปโดยที่เสนอว่าอาจจะคืนของให้แลกกับการขับรถไปส่งในสถานที่แห่งหนึ่ง คนที่นั่งมาในรถเอเรราเผยว่าไม่มีความรุนแรงเกิดขึ้นอังเดเอเรรากลับมาจากปาเรือแปลง ในระหว่างการกลับบ้านเขาผ่านที่โบโนบูโยในขณะที่ติดสัญญาณไฟจราจรมีคนเข้ามาในรถและคว้าเอาโทรศัพท์และกระเป๋าเงินที่วางอยู่ไป เอเรราบอกไปว่าผมใช้เงินคุณ200 ยูโรแลกกับการเอากระเป๋าเงินและโทรศัพท์คืนแล้วก็ส่งคนนั้นไปอีกนิดแล้วโทรแจ้งตำรวจ จุดประสงค์คือต้องการให้คนคนนี้โดนจับและหยุดการกระทำเรื่องดังกล่าวมันเกิดขึ้นอีกแล้ว ขุนพลทีมปารีสแซงต์แชร์แมงตกเป็นเหยื่อถูกชิงทรัพย์อีกจนได้ ล่าสุดโสเภณีตัวแสบใช้อาวุธขู่ชิงกระเป๋าสตางค์และโทรศัพท์มือถือไปจากดาวดัง ซึ่งเข้าไปจอดรถอยู่ในย่านโคมแดงของมหานครยักษ์ใหญ่ ที่ผ่านมาขุนพลแปแชร์ถูกมิจฉาชีพบุกขึ้นบ้านไปชิงทรัพย์มาแล้วหลายคน โดยเฉพาะเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา อังเคลดิมาเรียกับมากินยอสต่างก็ถูกโจรบุกขึ้นบ้าน โดยในรายของดิมาเรียถูกกวาดนาฬิกาข้อมือและเครื่องประดับจากตู้เซฟติดมือไปรวมมูลค่ากว่า 19 ล้านบาท ล่าสุดมีการเปิดเผยว่านักเตะรายหนึ่งของทีม ถูกหญิงบริการชิงทรัพย์ขณะนำรถเข้าไปจอดในลานจอดรถ ทางทิศตะวันตกของกรุงปารีสเมื่อช่วง 2 ทุ่มของคืนวันอังคารที่ผ่านมา รายงานข่าวแจ้งว่านักเตะปริศนาถูกโสเภณีซึ่งเขาเชื่อว่าน่าจะถืออาวุธเอาไว้ในมือเข้ามาในรถ หยิบกระเป๋าตังค์และมือถือไป จากที่เก็บของใต้คอนโซล และเขาได้แจ้งต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจทันทีหลังเกิดเหตุ อย่างไรก็ตามมีการเปิดเผยออกมาว่าโสเภณีรายดังกล่าวบอกให้นักเตะขับรถตามไปเอาโทรศัพท์มือถือในจุดที่เธอระบุ และนักเตะก็ทำตาม แต่กระนั้นเขาก็ยังขอแจ้งความดำเนินคดี แม้จะรับค่าเสียหายเพียง 200 ยูโรเท่านั้นสำหรับนักเตะรายดังกล่าวแม้สื่อบางสำนักจะไม่เผยชื่อ แต่เดอะซันแฉว่าน่าจะเป็นอันเดร เอเรราอดีตกองกลางทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจริงหรือมั่วผลโหวตบัลลงดอร์ 2021 หลุดว่อนโซเชียล เผยคะแนนละเอียดยิบ ความเคลื่อนไหวก่อนจะมีการประกาศผลรางวัลบัลลงดอร์ 2021 หรือลูกบอลทองคำประจำปี 2021 ซึ่งจะมีขึ้นอย่างเป็นทางการในวันจันทร์ที่ 29 พฤศจิกายน ณ กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ล่าสุดมีเอกสารผลโหวตบัลลงดอร์หลุดออกมาว่อนโลกโซเชียลมีเดีย แต่ยังไม่มีการยืนยันว่าเป็นของจริงหรือไม่ โดยโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ศูนย์หน้าวัย 33 ปีของไบเยิร์นมิวนิกคือนักเตะที่จะคว้ารางวัลในปีนี้ไปครองด้วยผลโหวต 627 คะแนน